แล้วนะครับ ส่วนลิตเติ้ลบอยเหมือนยังไม่ได้มีเกาะเกิดนะนะครับไม่ได้ซื้อเกาะเกิดหรือเปล่า ทำ wave ด้านบนไปก่อน creep ไหลค่อนข้างลึกครับ ทีพีคือ wave ได้เปรียบกว่าใน ฝั่งด้านบนหลังจากที่ไปทำมาสอง wave นะสำหรับตัวของทางเบิร์นะครับ
아, 드디어 개막전 을 맞이했습니다.
กว่าจะ
대 회를 위해서 준비한 훈련의 성과 를 팬들에 게 공개하 는 자리인 데요.
กดครบเลยครับ เรียกว่าเอาใจเย็นก่อนนะครับ
집중해야 되겠습니다. 경기장은 수 많은 서포터 들로 열기가 뜨겁습니다.
ทีมบนสูงด้วยนะครับ
นะบ้านจะเป็นทีมใหญ่แต่ว่า
오늘 경 기 는
มันก็สูงนะครับใช่ครับ
리버풀 대 맨체스터 유나이티드.
จะลักไก่เปิดหรือเปล่าครับสำหรับเอ
정말 기대 되는 대 결입니 다.
ซี พี
오 늘 경기
ใช้เอลสูงแต่ว่าคาเฟ่โชว์ชะโงกครับ
샤우팅의 신 한준희 해설위원과 함께합니다. 안녕하십니까?
โค้งอยู่
네, 안녕하십니까?
โค้งครับตอนนี้
주심의 휘슬 소리와 함께 시작합니다.
เปิดจริงเปิดจริงหลอกหรือเปล่าไม่ให้ไม่มอง
아, 타이밍이 안 맞았어 요.
ปาไปก่อนสับไปหนึ่งที
ไม่ให้มอง
공간으로 찔러줍니다.
찔러주는데요.
열렸어요. 레반도프스키
นี่
알리송 선 방
ตาไปก่อนแล้วมีสเตเดลอยู่นะครับพยายามจะเคลียร์พื้นที่ก่อนเลย
잘 막아냅니 다.
아, 키퍼가 잘 막았어 요.
ครับ สำหรับทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับใช้ความใจเย็นเอานะครับ
대단한 선 방이 나옵니다.
이번 에도 역 습 상황이 었는데요.
เกมที่แล้วนี่ เรียกว่า
마무리가 안 됐어요.
ทำเวลาเกมนี้นี่
네,위 협적 인 역 습 장
เจ้าเดิม
เรียกว่ามาหรือเปล่า
면이에 요.
คนเดิม
의 도적으로
เฮ้ย
ลิตเติ้ลบอยใส่อีกแล้วที่จิโร่ข้างหลัง
상대에 게 공을 내준 뒤에 카운터를 준비하는 전
มีลิกกี้ตาม
ผลักโดนผลัก
략으로 도 보여지 거든요.
มาพยายามที่จะใส่แล้ว
한 방에 슈팅!
โอ้ยเจ็บมาก
คุณบิดฟริกเกอร์มาตรงนี้ไลเบิร์เบรกอยู่คาราชิมาอัดต่อไปที่ไลเบิร์แทนแล้วไล
골 키퍼 선방!
อ้าว
เบิร์ลงเหมือนกันโดนจิโร่ล่อแต่ไลเบิร์ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเสยใส่ก่อนไลเบิร์แบบจะแลกมาแล้วได้ก่อเกิดมาก่อนตรงนี้
먼 거리 바로 돌립니 다. 알리 송 선 방!
อุ้ย
ลิตเติ้ลบอยลุกมาก่อนจากข้างหลังฟินิกซ์เดินมายิงอยู่ยิงอาคาเป้อยู่แล้วขวาพยายามจะโดดบังแล้วเปิดสับอันติมาก่อนครับอาคาเป้ต่อยไปหนึ่งหมัดสำหรับลูลู
이 패스는 그대로 골 키퍼에게.
แล้วต้องถอยรีเทคครับ
เลือดรอดไปได้อย่างไงครับเบิงครับ โอ้เลือดเหลือหนึ่งกว่าแต่ว่าตัวของลิกกี้เองก็เกือบไปไม่รอดเหมือนกันนะแต่นี้เบิงไม่เสียคนเกิดสองรอบแล้วนะครับคาราชิมาลองลูกใส่ฟ้าเล็กน้อย
직접 치고 나갑니 다. 디오구 조타. 자,슈 팅까지 가 나요? 처리해야 되겠습니다.
มันพูดอย่างนั้นหนึ่งกับบัง
ครับผม เลือดแทบไม่เหลือแล้วอะเบิงเมื่อกี้
패스가 조금 길었 네요. 로버트슨 앞으로 스루 패스. 하지만 패스를 따라가지 못합니다.
โอ้เมื่อกี้ การที่เข้ามาช่วยจิโร่ของเบิร์งนี่จะ
자,잘 봤네 요.
ได้เบิร์งแทนนะ
결정적인 패스가 될 수도 있었는 데요.
แต่ว่าตรงนี้
수 비가 막았습니 다.
น่าจะเป็นการใช้ก่อเกิดครบไปแล้วของเบิงด้วยหรือเปล่านะ ทางน้ำไม่ได้ครับ
중요한 위 치.
자,이 거 있어요.
มาครับ
어?
아, 슈팅!
ทำเวฟเรียกว่า
아, 이 번 슈팅은 크게 벗 어났습니다.
ค่อนข้างลำบากนิดหน่อยนะครับสำหรับทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับถ้าเทียบกันในอัตราในการทำ map ง่ายกว่านะครับอยู่ทางฝั่งของ
볼을 빼앗 은 후에 빠른 역습 시 도해 봤습 니다.
เอส ซี พี นะครับตอนนี้
맨 체스터 유나이티드 또다시 빠른 움직임을 보여줬습 니다만 결정 짓지 못합니다.
แต่ว่าความได้เปรียบจากสองทางที่ได้ไปนั่นแหละครับบุรีรัมย์
네, 역 습이 강한 팀을 상 대하는 입장에서는 공 격 작 업이 끊길 때 를 대비할 필요가 있는데요.
ว่ายังพอมีอะไรให้ ได้ยื้อ timing ออกไปด้วยนะ
하지만 그보다 중요한 것은 공격 시에 어떻게 든 마무리 슛!
บอมบิสมี blue buff ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้อง ยอมก่อนหรือเปล่าครับ
알리 송
ก็จะหัวเปลี่ยนการ
เราต่ำนะ
있어요!
เอาฟินิกซ์
오 막았어요.
เจาะบนอยู่นะครับ
위험한 상황에 서 걷어냈습니다.
ความได้เลย ชิวิ่งตัดไปครับเจอควา
들어갔어요.
เฉียวหลังแล้วรู้ตรงกลางจะสะพาย
เฮ้ย แล้วเสียแข็งครับฟิตแม่
ไถต่อวิท
จับมาเบรกครับอาคาเป้โดน
패스를 차단합니다. 잘 봤습니다.
damage เยอะเหมือนกันพยายามจะเอาตัวเองออกมาเพื่อนถอยไปแล้วอาคาเป้รับอยู่ต้อง
리버풀 안전하게 걷어냈습니다.
flicker เลยครับ
ยอมพลิกครับ
เฮ้ยแล้วไถกลับมาด้วย
돈나룸마
ไถเพื่อถูกมีคนมา
키퍼가 다시 전달합니다. 여기서 흘러가네요.
โยบอกว่าอยากแทงมากๆอยากแทงมากๆ
스루 패스.
아, 빠르게 나가고 있어요.
อาตุ้ยดับ
패스가
ไม่โดนไม่โดนนะไม่โดนนะหมดมือ
ติมาเฉียวเฉียวแล้วกระชากนี่ครับกระชากนี่ครับ
네, 연결됐으면 좋은 기회를 만들 수도 있었을 텐데요. 수비가 끊었습니다.
ต้องรอที่บอยเปิดก่อน
ว่าผีกระชากเข้าไป
네, 잘 봤습니다.
โอ้โห เมื่อ กี้นั่งย่อลุกช้านี่จ่ายรอบโต๊ะนะครับลิตเติ้ลบอยเกือบถึงตัวแล้ว
연결이 되지 않습니다. 스루 패스합니다. 루이스 디아스.
เฮ้ยแล้วเขารักไก่หรือเปล่า
루이스 디아스.
ยังครับอ่าสกิดเรียกเฉยๆครับ
키퍼 멋진 선방입니다.
무슨 일이 있어도 막아내겠다는 결의가 느껴지는 선방이었어요.
แต่ว่าเราไม่มี flicker นะเขา spell ค่อนข้างครบนะครับ
คือแล้วเป็นนาครอสยี่สิบห้า นาทีแล้วครับเปิดไม่ง่ายนะครับ
빠른 역습을 시도했습니다만 득점까지는 안 나옵니다.
เจ็บนะครับถ้าจะไปแอบ โซโล่เดียวๆ
네, 공을 빼앗은 뒤에 슈팅까지 걸리는 시간이 엄청나게 빠릅니다.
นี่
계속해서 역습을 허용하는 것은 좋지 않거든요.
จุก กำแพง ก่อนครับรอหาทางเอา ลามิลี่โดด
대책이 필요해 보입니다.
알렉산더 아놀드 패스를 가로챕니다.
공간으로 패스합니다.
ถึงกันอยู่ตรงนี้แหละครับหน้าก๊อตแล้วอากาเป้มาไปก่อนโอ้ยนี่เป็นบอยโดนหนักมาก
จอบ เดอะบอย
전방으로 갑니다.
ไม่มีเกิดครับ
แล้วโอเวอร์ไปแล้วเรียบร้อยครับชัตดาวน์เลยเบิร์กเอาละครับต้องถอยแล้วครับบุรีรัมย์
น่าจะเสียตัวของคอสเลเยอร์ไหมครับตรงนี้ไม่มีหนึ่งใน
전반전이 마무리됐습니다. 아직까지 양팀 모두 점수는 나오지 않았습니다.
damage หลักในช่วง late game ด้วยนะครับอย่างเยน่านะครับสี่สิบกว่าวิครับ
전반전은 영 대 영으로 끝이 났습니다.
ที่น่าจะกลับไป reset โรคไปกับ warp เสร็จนะครับคาเป้มาชะโงกก่อน กลับไป กด warp ใหม่แต่ว่าเลือดน่าจะเต็มแล้วนะอาชี
แล้วดูคาราชิ
กับ
อุ้ย
เบิง แต่ว่าอย่างที่บอกครับเบิงไม่มีเกาะเกิดนะครับนี่เป็นข้อเสียเปรียบตรงนี้แต่ว่าจำนวนคนที่มากกว่าเวลาอีกกว่าครึ่งนาทีครับยังไงก็ดูเราได้เปรียบครับ
แล้วทีบน
ชีฟนกลาง
자, 이제
ล่างได้ด้วย
นั่งสูงด้วย
후반전입니다.
ครับแต่บุรีรัมย์ไม่ยอมครับ
มองคอนเทสเหรอครับ
มา contest กันอยู่ตรงจ้องแล้วตอดจิโร่เจ็บ
맨체스터 유나이티드로선 후반전
ฮีโร่เจ็บครับ
หนักเหมือนกันในขณะที่ซ้ายคาราชิเล่นอะไรเบิร์กอยู่ครับ
เบิง
옵사이드군요.
แล้วกดดันทำให้เขาต้องมีครับ
ครึ่งหลอดครับไม่มีเกาะเกิดนะ
ขึ้นหลอดวิ่งตามมาด้วย แล้วข้างหลังครับวานออกมาเซฟการเบรกการเปิดบล็อกนี้ได้ครับ
เท่าที่เล่นได้ครับสำหรับทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับไม่เรียกว่าตลกไม่ได้กันถึงตายครับ
เฮ้ยกลับมาเล่นต่อเฮ้ยเขา retake มาครับ
측면 공간을 활용합니다.
เขาจะแอบตีดาคาเป้เห็นนะครับ
뒷공간 노려봤지만
ชี้เองเกี่ยว
เรียกเพื่อนแล้วครับ
타이밍이 맞지 않았습니다.
ไปแล้ว
แล้วพอฟิกเกอร์ไถขึ้นหน้ามาฟาดเอาตีไปคาราชิ
มีลิก
아, 측면 비어 있어요.
เบรกอยู่ด้านหลังติดฟิชครับแต่ว่า
มีลิกเจ็บมาก
수비가 차단했습니다.
ออกได้หรือเปล่าคาเป้คาราชิจะล้มเหมือนกันแล้วจีโร่ตามมาจิ้มคารา
อาชี
ชิไปได้ในขณะที่หน้าล้มเสียก่อเกิดเหมือนกันแล้วตามมาต่อ
리버풀 위험한 상황을 넘겼습니다.
อุไดบิด
ผมทายาและ ได้ฟินิกไปแล้วครับลิก
측면 공간으로 패스합니다.
ลิกกี้
กี้จ่อ หน้าไปแล้วแล้วตามมาด้วยโดน
이야, 흐름 좋아요.
음바페
ทะยาน
ยิง
원쪽으로.
ใส่แล้วก็ได้ด้วยแรงกับกอบเกิดของทางด้านลิกกี้ลุกขึ้นมาในขณะที่ด้านซ้ายนี่จะบอลได้กับจีโร่อยู่ข้างหลังเหลือคนเดียวพอหลุดถึงขวาแล้วน่าจะได้มันชิปเกี่ยวของลิกกี้
ยิง ป้า ว้า
맨체스터 유나이티드 코너킥 두 번째 처리합니다.
ไป ต่อแน่นอนตรงนี้มาครับฝั่งคาเฟ่มีกอบเกิดอยู่รอแทงให้ได้ครับกดซื้อรถเขียวมาแล้วครับเอาชัวร์ที่ก้อนหรือเปล่าหรือว่าไปจบเลยเพราะจำนวนคนที่มากกว่าแน่นอนตรงนี้ครับบุรีรัมย์ลิกกี้กับ
걷어내면서 한숨 돌립니다.
triple kill ของ เขาครับ
위험 지역으로 이어집니다.
ทีมตรงกลางอะไรจะมามีหนึ่งตัว
카세미로 적극적으로 발을 넣어서
ครับแต่ว่า
받을 수
수비했습니다.
ทีมอาจจะดูน้อยไปหน่อย
있을까요?
측면을 활용합니다.
เอาชัวร์เลยหรือเปล่าลิตเติ้ลบอยเดินขึ้นหน้ามาคาเฟ่
음바페
อาคาเป้ชาร์จมา
ตามมาต่อไถเสิร์ฟขึ้นหน้ามา
ใส่ฮีโร่แล้ว
골포스트를 맞춥니다.
ลิกกี้ลิตเติ้ลบอยรอแล้วโดนไปสองทะยานใส่
บาง บาง
맨체스터 유나이티드.
ฮีโร่ไปก่อนฮีโร่เพชรจะเคลียร์แวแล้วบวยแบกไว้แล้วตีบ้านตีบ้านตีบ้านแล้วจบเกมครับเอาชนะ
ตื่นมาราคาครับ
경기 후반 선제골이 나왔습니다.
สองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งศูนย์ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับผ่านเข้ามาในกลุ่มของหนึ่งศูนย์ครับ
메 시 빠른 반 응으로 볼을 만들 어냈 습니다.
ส่งทางฝั่งของเอช พีครับลงไปในกลุ่มผู้แพ้ครับศูนย์หนึ่งนั่นเองครับบุรีรัมย์ครับเกมนี้
아, 좋은 플레이 를 보여 주네요. 세컨 볼을 예상 하고 미리 위치를 잡고 있었죠.
ถือว่าค่อนข้างหนักเพราะว่าถ้าว่ากันตามตรง
옵 사이드 라 인도 놓치지 않고서 멋진 골을 만들어 냈습 니다.
ได้คุม map แต่ไม่ต่อเนื่อง
ใช่ครับ
ต้องพูดตามตรงว่าเอลสูจีโร่
맨체스터 유 나이티드 귀중
เอลซูของ
อ่าเอลสูของ
한
ฟินิกซ์
ฟินิกซ์
อ๋อปะโถเอ้ย
แล้วจีโร่ก็โดนลิตเติ้ลบอยตลอดทั้งเกม
อ่า เออ
들어갑니 다.
แต่เอลสูของฟินิกซ์เนี่ย
이 골로 추가에 성공합니다.
คือมัน shot feel บ่อยมาก
ใช่มันจะต่อเนื่องจะไปอย่างเงี้ยมันไปไม่ได้ไง
빠르게 따라 갑니다. 공중 끌어 넣습 니다.
อ่า
แต่เมื่อกี้คว้าคอฟินิกซ์ได้
이 짧은 시간에 추격에 성공 하 네요.
ใช่แล้วคือไม่ยังไล่เหมือนจะตายหรอกแต่ว่าเลือดเลือดเหลือน้อยมากแล้วจังหวะที่เขาจ่าย
이 흐름 계속해서 좋은 플 레이로 이 어가야 죠.
skill หมดไปแล้วลิกกี้ครับ
ไปเลยครับ
คูไนฟิสในช่องแคบมะละกอฮะ
중원 에서 볼을 빼앗으면서 역습이 시작 되는데 요.
position ลิกกี้
어떻게 보십니까?
ใช่คือจังหวะที่เปิดตอนแรกเนี่ยลายที่เดินมาเนี่ยตัวของทางเอช
이야, 높은 위치 에서의 압박 그리고 역 습 마무리까 지 상대의 실수도 있 었지만 빠른 공격 전환 속도로 결정을 지어주었습 니다.
พีอ่าเอชพีเนี่ยให้ฟิสเนี่ยรับทางอาชีพตั้งแต่ด่านแรก แล้วก็ตัวของเบิร์งเองอยู่อยู่ด้านด้านหลังนะแต่ว่าจังหวะเข้ามาเปิดมา
리 버풀 이렇 게 다 시 쫓아갑니다.
ของบุรีรัมย์เนี่ยยังดีมากๆ
빠르게 만회골을 터뜨렸어요.
แล้วคือ
상 대가 득점 후에 집중력 떨어진 틈을 잘 노 렸습니 다.
ตัวคนที่ เรียกว่ามันก็ไม่ได้สูงมากนะยืนไม่ได้สูงมากคือฟินิกซ์เนี่ยแต่ว่าอาคา
역습
찔 러 넣습니다.
เป้ จ่ายหนักจัดเต็มไม่ไถมาหาเพื่อนแล้ว
아, 위 험한 상황 이었어요.
ไถเป็น stun ให้เพื่อนแบบให้เพื่อนตามมาแล้วกันเออ
ถ่ายไปเลยอ่ะให้ตันไว้ก่อนอ่ะ
케빈 더브라이너.
เขาเลือกเลือกเพลย์นั่นแหละครับอาคาเป้ครับ
자, 연 결될 까요?
흐름이 좋은데요.
ศูนย์ศูนย์สิบ เอ็ม วี พี of the game ครับ
아, 이어지는데요.
โอ้ชโงกไปอาคาเป้ฮะเกมนี้ไม่ไม่ปล่อยนะ vision มีตลอดนะในบริเวณหน้าออฟฟิศสำคัญนะครับ
슛! 맨체스터 유나 이티드 역 전!
แล้วก็นั่นแหละครับจังหวะ make play ต่างๆเกมนี้จวนเจียนจวนเจียนอยู่หลายรอบแต่ว่าไม่เสียสกอร์ครับยังไม่ตายสกอร์ศูนย์ศูนย์สิบในเกมนี้
역전골입 니다. 맨 체스터 유나이티드 여기서 들어갑니다. 이제 한 골 앞 서 나갑니다.
นี่ครับ โอ้
สองศูนย์ครับ
레 반도 프스키
สองศูนย์ของทาง
여유 있게 마무 리 지 었습니
เนี่ย
บุรีรัมย์
다.
ครับสับ
สปอร์ตครับ
이렇 게 슈팅 이 좋은 선 수를 위험 지역 에서 내버
แต่เขา ไม่ห่วงเอาติอะไรไว้ลง
ใช่
려두면 안 되 죠.
ไว้ทัดอยู่แล้วเขาเปิดใส่สับ
이 건 수비
ใช่
ตลอดสับตลอดเลยนะครับ
가 방심한 거예 요.
ใช่ครับ
โอ้แล้วตั้งแต่สองแสนสาม
เกมระดับครึ่งชั่วโมงก็ต้องมีสองแสนขึ้นเลยฮะสำหรับในเรื่องของการรับ
맨체스터 유나이티 드 한 발 앞서 나갑니다.
damage ครับเฉลี่ยครับค่อนข้างดีครับในเกมนี้แล้วก็นั่นแหละครับ
반다이크 흐름을 끊었습니 다.
คนที่ต้องบอกว่าโชว์เอาเพลย์
스루 패스.
ลิกกี้แล้วก็ลิตเติ้ลบอย
โอ้ลิตเติ้ลบอย
반 다이크 공간으 로 찔러주 는 공.
กับจีโร่นี่ต้องบอกว่าจีโร่นี่น่าจะหลอนหน้าลิตเติ้ลบอยพอสมควรเหมือนกันครับ
알레 산드로 코 스타 쿠르타 다시 키퍼에 게
คือเคลียร์ในเลนน่ะ
ลายเดินโดนแบบตลอดเลยอ่ะ
주 어서 패 스.
วิ่งมาเลยนะวิ่งแบบวิ่งแล้วก็วิ่งใส่เลยครับ
มากจริงครับสำหรับทางฝั่งของเรนอีสปอร์ตครับในเกมแล้วก็นิ่งด้วยนะในในจังหวะที่จริงอ่ะเสียลิตเติ้ลบอยไปแล้วคือ
움직 임을 봤는데 요. 좋은 수비 보여 줍니다.
ดูแล้วน่าจะเริ่มเสียเปรียบหรือว่าอาจจะโดนคุมหน้าก๊อตแบบเบ็ดเสร็จแต่ว่าเขาก็ยังแบบพยายามจะเข้าไปเล่นเพราะรู้ว่าโอเคถ้าเบิงเจ็บเนี่ย
조 고메스.
아, 추격 의 의지를 끊어 버릴 수도 있었는데 요.
เบิงจะไม่เสี่ยงแน่ๆเพราะไม่มีเกาะเกิดแล้วแล้วก็ทำได้คือต่อให้ครึ่งหลอดไม่ถึงกับเข้าไปเล่นลึกหรือว่าใส่สุดตัวนะครับทำได้ดีมากๆเลยครับแล้วก็รอจน
공간으로 패스. 뒷 공간으로 스루 패 스.
รอปริงเวลาจนลิตเติ้ลบอยอ่ะ
อืม
กลับมา
슛!
ครบห้าอีกทีหนึ่ง
เอ
แล้วก็ได้เล่น
맨체스터 유 나 이티드 들어갔어
อ
ซึ่ง
요.
Come
여기서 골을 터
เอชพีอ่ะ
on
칩니다.
พยายามที่จะเอาบอส
Come on
ใช่
แล้วก็โดนดึงเสร็จออกมา
네,
Come
แล้วนะ
승부 는 무 너진
on
ครับแล้วก็กลับมาอีก
것
ใช่
เขาอยากใช้จังหวะนั้นเพราะเขาเสียสอง
อื ม
순간 적인 저 틈을 놓치지 않 았습니 다.
ทางอ่ะ เขาเขาการเอาคลิปมาตรงกลางแม่น้ำแล้วได้ทำวิ่งได้หนึ่งตัว
날카로 운 감 각이 돋보 였습니 다.
키 퍼로서 는 까다로 운 슈팅이었죠.
มันก็ช่วงช่วงจังหวะที่ต้อง ตรงนั้นให้ได้แล้ว
시야 바깥으로부터 순간적으로 날아오는 볼 에는 반응이 늦을 수밖 에 없습니 다.
กว่าครับแล้วก็ระเบียบในการที่เล่นแข่งที่จะดีมากจริงนะครับสำหรับบุรีรัมย์ทั้งสองเกมในวันนี้นะครับน่ากลัวนะครับ เอช พี จริงๆนี่ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วนะครับใน ที่ประเด็นเวลาต่างๆ แล้วก็โอ้โหเป็นเกมที่ได้ลุ้นมากเลยไปไปชมไฮไลท์ก่อนครับ
맨체스터 유나이티드 교체 카드를 모두 사용했습니다. 맨체스터 유나이티드 어쩌면 쐐기골이 될지도 모르겠습니다. 경기 종료까지 얼마 안 남았는데요.
점수차가 두 골이 됐고 시간도 얼마 남지 않았으니까요. 거의 승부를 결정짓는 쐐기골이라 봐도 될 것 같습니다.
메시 위험한 상황입니다. 일단 걷어냅니다. 뒷공간 노렸지만 골이 맞지 않습니다. 경기 종료. 맨체스터 유나이티드 오늘 경기 이겼습니다. 팬들의 응원에 부응하는 멋진 경기를 보여주었습니다.
อุ้ยแต่เอาจริงๆแผนนี้มันก็ดูแน่น
경기 총평 부탁드리겠습니다.
แน่นอีกแบบนะ
네, 좋은 말씀 고맙습니다.
เออ อืม อืม
시청자분들께 감사 말씀드립니다.
ลิเวอร์ไก่
지금까지 한준희 해설위원과 함께 보내드렸습니다.
ลิเวอร์ เป็ด
오늘 고생하셨습니다. 한준희 해설위원.
감사합니다.
ลิเวอร์เป็ดกุ๊กกุ๊กไอ้ กาบกาบอ่ะ อืม ดูในกรอบด้วยน้องเต็มคาราเบลอ่ะ อืม มันต้องยิงมันไม่มีจ่ายหรอกครับ
ต้องชื่นชมจริงนะทั้งสองเกมในเรื่องของระเบียบในการเล่นแล้ว
ครับ
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้สัส
กันแล้วก็ ตัวของ การรู้หน้าที่ของตัวเองสำหรับบุรีรัมย์
เหี้ยมันจับเหี้ยอะไร
ทั้งสองเกมเลยเพราะว่าอย่างเกมที่สองก็ต้องยอมรับว่าเกมมันไม่ได้ต่อเนื่องขนาดที่พวกเขา
ไอ้ควายไม่ไม่เปิดไอ้เหี้ย
อ่ามองว่าเป็นไปตามแผนขนาดนั้นเพราะต้องชมว่าพีทีก็เอายิงเบรกยิงเบรกยิงเบรกเกมมันก็กว่าจะขยับไปข้างหน้าได้มันก็ช้าหน่อยจนมาถึงจุดที่ทางฝั่ง
อืมอืม อืม
เอส ซี พี เนี่ยอะเริ่มจะตั้งเกมได้แล้วเริ่มจะดันทำแมปได้
ครับ
จวนคู
คืนบ้างแบบค่อนข้างเยอะมากขึ้นแล้วขนาดอย่างที่เห็นก็คือได้ได้สองทางมา
น่าจะยิงได้ตั้งแต่จังหวะฮาแลนด์แหละ
แต่ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบ
วึบโอ้นึกว่าจะสาเลย
เออมันจะปิดเกมหรือมันดูแล้ววางใจ
ตอนแรก
เสาสอง
ได้อ่ะ
จะไปเลยหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้ว
เลย
ก็ยังอยู่ในเกมที่ ห้าสิบ ห้าสิบ
อืม
ใช้คำนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ต้องว่ากันที่ก่อน
อืม
อ่าแล้วก็การดึงก๊อตกันไปกันมาก็มันก็มีโมเมนตัมอยู่เวลาเหมือนจะมีโอกาสได้คุม
ได้มาโห
แล้วก็โมเมนตัมที่ เอสซี พี ได้คุม สลับไปสลับมาแล้วพอไปได้เล่นบอยอ่ะเขาก็
ยผ่านทุกช่อง
ขอเอาแต่เอาตรงนี้แหละ
เออ
ผ่านทุกช่องผ่านทุกช่อง
เออแล้วมันก็เลยเกิดเป็นภาวะครับแต่ต้องบอกว่า